ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกไม่มีการทด ตอนที่ 1 โดย ครู Angkana Chaiwangrad โรงเรียนวัดบางบอน พิมพ์จันใต้อุปถัมภ์ สำนักงานเขตบางบอน กรุงเทพมหานคร ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเริ่มบทใหม่นะคะ หน่วยที่ 2 การบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 นะคะ การบวกก็จะแบ่งเป็นการบวกไม่มีการทดและการบวกมีการทด สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องการบวกไม่มีการทดก่อนนะคะ การบวกก็จะมีวิธีที่หลากหลายนะคะ นักเรียนสามารถเลือกวิธีไหนก็ได้นะคะ ก็จะได้คำตอบเหมือนกันหมดนะคะ อย่างเช่นวิธีที่ 1 การบวกโดยการใช้ตารางค่าประจำหลัก วิธีที่ 2 การบวกโดยวิธีกระจาย วิธีที่ 3 การบวกโดยวิธีลัด วิธีที่ 4 การบวกแนวนอน วิธีที่ 5 การบวกโดยคิดในใจ เรามาดูวิธีที่ 1 ก่อนนะคะ วิธีที่ 1 การบวกโดยการใช้ตารางค่าประจำหลัก ดูตัวอย่างที่ 1 นะคะ บอลขายทุเรียนในวันอาทิตย์ได้ 341 ลูก ขายทุเรียนในวันจันทร์ได้ 56 ลูก 2 วันบอลขายทุเรียนได้รวมกันกี่ลูก วิธีทำขั้นที่ 1 นะคะ บวกจำนวนในหลักหน่วยก่อนนะคะ ให้ดูตรงที่หลักหน่วยก็คือสีฟ้านี่นะคะ จะมีทั้งหมด 3 หลักนะคะ หลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย ดูตรงหลักหน่วยก่อนนะคะ ตัวตั้งก็คือ 341 เป็นตัวตั้งอยู่ด้านบน บวกกับตัวบวก 56 ให้มาดูที่หลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยก็คือสีฟ้านี่นะคะ เอาหลักหน่วยของตัวตั้งบวกกับหลักหน่วยของตัวบวกก็คือ 1 บวก 6 จะได้เป็น 7 นะคะ ถ้านักเรียนยังมองภาพไม่ออกก็ให้ดูภาพประกอบด้านขวามือนี่นะคะ ก็จะมีหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย ตัวตั้งก็จะอยู่ด้านบนก็คือ 341 เป็นตัวตั้ง ตัวบวกก็จะอยู่ด้านล่างคือ 56 เป็นตัวบวก 341 มีเลข 1 อยู่ในหลักหน่วย ดังนั้นตารางหลักหน่วยในเลข 1 ก็คือมี 1 รูปนะคะ ต่อไปดูตรงตัวบวก 56 เลข 6 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยก็จะมีตารางหลักหน่วย 6 รูปนะคะ แล้วเราก็นำรูปของตารางหลักหน่วยในตัวตั้งมารวมกับตารางหลักหน่วยในตัวบวกนะคะ 1 รูปรวมกับ 6 รูปก็จะเป็น 7 รูปนะคะ ดังนั้นตรงหลักหน่วยก็จะมีตารางหลักหน่วย 7 รูปนะคะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนที่ 2 ต่อนะคะ ขั้นตอนที่ 2 บวกจำนวนในหลักสิบ ให้ดูตรงที่สีส้มนะคะ 40 บวก 50 เท่ากับ 90 แล้วเราก็มาดูตรงหลักสิบนี่นะคะ หลักสิบก็จะมีตาราง 10 อยู่กี่รูปคะ ตาราง 10 มีอยู่ 4 รูปนะคะ หลักสิบของตัวบวกคือ 50 นะคะ 50 ก็จะมีตาราง 10 5 รูปนะคะ ดังนั้นเอาตาราง 10 ของหลักของตัวตั้งมารวมกับตาราง 10 ของตัวบวกก็จะได้กี่รูปคะ 4 รวมกับ 5 ได้เป็น 9 รูปนะคะ จะได้รูปตาราง 10 มีทั้งหมด 9 รูป ก็จะได้ 9 อยู่ในหลักสิบนะคะ เป็นคำตอบในหลักสิบ ขั้นตอนที่ 3 บวกจำนวนในหลักร้อย เรามาดูหลักร้อยก็คือดูตรงตัวสีชมพูนี่นะคะ 300 บวก 000 เท่ากับ 300 แล้วเราก็มาดูตรงรูปนะคะ รูปตารางร้อยนะคะ ตารางร้อย ตรงตัวตั้งจะมี 300 ดังนั้นตารางร้อยก็มี 3 แผ่น ตรงตัวบวกไม่มีหลักร้อย ดังนั้นก็ให้ว่างไว้นะคะ แล้วก็เอารูปของตัวตั้งมารวมกับรูปของตัวบวกก็จะได้ 3 แผ่นเท่าเดิมนะคะ ดังนั้นตรงหลักร้อยก็คือเลข 3 นั่นเองนะคะ มีค่าเป็น 300 แล้วเราก็มาสรุปอีกทีหนึ่งนะคะ 341 บวก 56 เท่ากับ 397 ตอบ บอลขายทุเรียนได้รวมกัน 397 ลูก ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ ในงานเดินเพื่อการกุศล มีผู้เข้าร่วมงานเป็นผู้ใหญ่ 570 คน และเป็นเด็ก 125 คน มีผู้เข้าร่วมในงานเดินเพื่อการกุศลทั้งหมดกี่คน วิธีทำ ขั้นตอนที่ 1 บวกจำนวนในหลักหน่วย หลักหน่วย ดูตรงที่วงกลมนี่นะคะ 0 หน่วยบวก 5 หน่วย เท่ากับ 5 หน่วย มาดูรูปประกอบทางด้านขวามือด้วยนะคะ ด้านบนว่างไว้ ด้านล่าง มีรูปตารางหลักหน่วยอยู่ 5 รูป แล้วก็เอารูปของด้านบนบวกกับรูปของด้านล่างก็จะได้ 5 รูปเท่าเดิมนะคะ ขั้นตอนที่ 2